สวัสดีครับผมพบกับช่างหนึ่งโปรอาร์มอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับรถที่รอปั้นทำสภาพนี้ของช่างเองนะครับผม แน่ นี่ครับเป็นรายละเอียดของรถ ที่ก่อนจะเก็บงานนะครับแบ่งให้เพื่อนๆทุกคนครับ คันแรกเป็น เอ็น เอส อาร์ โปรอาร์มนะครับสีเขียวตรงรุ่นคันนี้เป็น เอ็น เอส อาร์ รุ่นแรกเลยนะครับผมขอบอกว่าเป็นรุ่นแรกนะครับสังเกตจากตรงไหนนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นแรกสีเขียวคือตรงนี้ครับ สติกเกอร์แถบเดียวนะครับซึ่งสติกเกอร์ตัวเนี้ย ยังเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ เดิมตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ สติกเกอร์ขอบตัดจะมีสีเขียวอยู่ตรงขอบของสติกเกอร์นะครับตรงนี้ ชัดเจนนะครับตัวนี้ยังเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่นะครับ สติกเกอร์จะมีขอบครับนี่ ครับคันนี้สวยมากครับส่วนถัง โอ้ส่วนถังก็ ขอชมอีกแล้วครับเป็นถังเดิมครับ ถังเดิมรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกตรงนี้จะไม่มีสัญลักษณ์หัวเทียนนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับถังเดิมนะครับตรงนี้ คำเตือนเดิมนะครับ นะครับเอกลักษณ์ของรุ่นแรกก็คือตรงนี้ครับคอหลุมนะครับ ตรงคอจะเชื่อมนะครับเป็นหลุม นี่ครับเป็นสติกเกอร์ รุ่นแรกของโรงงานนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า จะมีโลโก้สีเขียวติดทับนะครับซึ่งเอกลักษณ์ของแท้เหลือแค่ตรงนี้ครับส่วนอื่นก็มีการเปลี่ยนไปนะครับ อีกอันนึงนะครับก็ สี่ล้อครับ สี่ล้อ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm เดิมๆโรงงานนะครับสีนี้เลยทั้งหน้าทั้งหลังครับ นี่คันนี้ก็บอกว่าเดิมมาก เดิมมากสวยมากนะครับเอกลักษณ์เดิมครบหมดเลยเดี๋ยวช่างหนึ่งจะปั้น จะให้เพื่อนๆได้ชมคำอันนี้เอาไป ก่อนทำก่อนนะครับคันแรกผ่านไป อ๋อ ขอชมอีกนิดได้ไหมครับคันนี้เครื่องเดิมจริงๆครับนิ่มๆแรงๆเอกลักษณ์ของรุ่นแรกอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็ สภาพมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ สีโครงสีสติกเกอร์เดิมหมดเลย สวยมากครับ ครบหมดเลยครับ คันแรกผ่านไปโปรอาร์มสีเขียว คันที่สอง โปรอาร์มสีแดงครับก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน คันนี้มีเก็บงานมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับประมาณเจ้าของเดิมบอกว่าประมาณเกือบสิบกว่าปีที่แล้วครับเก็บงานมารอบหนึ่งละ แต่สีเดิมเป็นสีแดงนะครับ คันนี้ก็รอทำเหมือนกัน นะครับ ซึ่งเป็นการเก็บงานมาแล้วสติกเกอร์เป็นงานเทียบสมัยสิบกว่าปีที่แล้วครับคันนี้ นี่ครับรุ่นแรก เอกลักษณ์เดิมนะครับ คอหลุมนะครับ คอเชื่อมตรงนี้จะเป็นหลุมนะครับ เอ็น เอส อาร์ รุ่นแรกที่เพื่อนๆถามหากัน รุ่นแรกจริงๆอ่ะสังเกตไม่ยากครับ คอเป็นหลุม คันที่สองผ่านไป คันนี้ก็สภาพเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม ซึ่งคันนี้ได้มาสภาพก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้อล็อกครับ <laughs> เดี๋ยวช่างต้องทำการแก้ไขทำเครื่องผ่าเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งอะไหล่เครื่องเดิมๆเป็น อ่า อะไหล่เดิมเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำทั้งสองคันนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ยุคสมัยนี้หายากมากนะครับ กว่าจะเจอสภาพนี้ คันที่สองผ่านไปนะครับ ต่อไปคันที่สามครับ ของแถมมาครับ เอ็น เอส อาร์ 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 ดับเบิลยู นะครับ หรือว่าตาเหี่ยวนะครับ คันที่สาม ครับผม รถในสต็อก <laughs> คันที่สามก็มีการเก็บสภาพมาแล้วครับ คันนี้ค่อนข้างจะ เรียบร้อยหน่อยนะครับ เบาะมีฉีกขาดบ้างนะครับ ก็รอเก็บสภาพอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เครื่องเดิมๆ นิ่มๆ เงียบๆ นะครับ ยังไม่ได้ทำ คือตอนนี้จะว่าโชคดีก็ก็ได้ครับ คือทั้งสามคันนี้ได้เครื่องเดิมเสื้อไม่ปอกลูกเดิมอะไรเดิมแท้มาหมดเลย ถือว่าโชคดีนะครับ เดี๋ยว พอทำเสร็จยังไง จะแบ่งให้เพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยว มาทัก หรือว่ามาติดตามดูกันต่อนะ ตอนนี้เอามายั่วก่อนครับว่า เดิมๆก่อนทำเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> นะครับ อันนี้ชุดสีก็เก็บ เก็บมารอบนึงแล้วนะครับ แค่นี้ อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ก็ ดูดีครับ ดูดี ถือว่า สภาพแบบนี้ ก็ค่อนข้างจะ หายากนะครับผม ซึ่งถ้าใครเห็นผมเห็นหรือว่าคนอื่นเห็นน่ะ ก็ถ้าพลาดแป๊บหนึ่งก็คือไม่ได้มาครอบครองแน่นอนสภาพแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้คือ before นะครับ <laughs> โอเค ทั้งสามคัน เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทำนะครับผม ซึ่งผมวนไปวนมาผมติดใจคัน อ่า โปรรุ่นแรกคันเขียวคันนี้ครับ อืม ขอบอกว่า เครื่องยังดีอยู่นะครับ เครื่องดีขี่มันบิดนิ่มเปิดมา คือสุดยอดครับ คือถ้าไม่ทำก็คือใช้งานได้เลย แต่ว่าน่าจะเอาสักหน่อยครับ เขามาละประมาณนี้เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่ที่รอทำนะครับ ทั้งสามคัน โปรอาร์ม สองคัน อาร์ ดับเบิลยู หนึ่ง คัน ซึ่งรถทั้งหมดเป็นรถผมเองนะครับผม ซึ่งก็จะมีเวลาว่างก็จะค่อยๆทำ นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหน <laughs> ทำไปตามอารมณ์ครับ ทำไปมีความสุขไปเพลิดเพลินไปเดี๋ยวก็คงจะได้ชมกันแล้วครับ ตอนนี้เนาะไม่ขาดสต็อกแน่นอนสำหรับช่างหนึ่งโปรอาร์มครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย